ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Experience Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V หรือว่า Identity ไฟว์ นั่นเอง เป็นเกมมือถือสัญชาติจีนจากบริษัท NetEase สไตล์การเล่นนั้นเป็นแบบเอาชีวิตรอดจากฆาตกร เหมือนการเล่นไล่จับและซ่อนหาตอนที่เราเป็นเด็กนั่นเอง ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลย เกมนี้ถือได้ว่ามีต้นแบบมาจากเกม Dead by Daylight บน พี ซี ซึ่งภาพในตัวเกม Identity V นั้นจะถูกทำให้ดู soft ลงมาจาก Dead by Daylight โดยทำให้ฉากและตัวละครในเกมมีความน่ารักมากขึ้น เพื่อลดความหลอนของเกม และก็สามารถเข้าถึงผู้เล่นได้เยอะขึ้นนั่นเอง เกมนี้ผู้รอดชีวิต สี่ คนจะถูกขังไว้ใน map หรือว่าแผนที่สี่เหลี่ยม และจะต้องช่วยกันซ่อมเครื่องถอดรหัส ห้า เครื่อง ซึ่งจะซ่อนอยู่ในที่ต่างๆภายใน map แผนที่นี้ เพื่อปลดล็อกหาทางหนี ส่วนฝ่ายฆาตกรซึ่งมีเพียงคนเดียวจะต้องรีบกำจัดผู้รอดชีวิตทั้ง สี่ ให้ได้ก่อนที่พวกเขาจะทำภารกิจสำเร็จหรือว่าหนีไปได้นั่นเอง โดยผู้เล่นสามารถเลือกเล่นเป็นฝ่ายไหนก็ได้นะครับตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็นฆาตกรหรือว่า Survivor เอาละเรามาแนะนำตัวละครประวัติของพวกเขาและความสามารถของ Survivor และฆาตกรแต่ละคนกันนะครับ
เอาละครับ ผู้รอดชีวิตคนแรกของเรา ดรเอมิลี่ ไดเออร์ เป็นคุณหมอนะครับ ไม่ใช่พยาบาล ด้วยภูมิหลังทางด้านการรักษาคนไข้ ตัวละครนี้สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองได้ ในขณะที่คนอื่นทำไม่ได้ และยังมีความเร็วในการรักษามากกว่าตัวละครอื่นๆด้วยนั่นเอง ตัวละครที่สอง เฟรดดี้ แรรี่ The Lawyer ทนายผู้ซึ่งโชคร้ายมาติดอยู่ในมหกรรมการฆ่าครั้งนี้ ด้วยความที่เขาเป็นทนายจึงมีความละเอียดรอบคอบและได้พกแผนที่ของสถานที่ที่เขาอยู่ไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลา ทำให้เขาสามารถมองเห็นเพื่อนร่วมทีม เครื่องถอดรหัส รวมถึงประตูทางออกของสถานที่อีกด้วย คนที่สาม หัวขโมยนาม เครชเชอร์ เพียร์สัน ด้วยความที่เขาเป็นขโมยมืออาชีพ เขาจึงพกไฟฉายอยู่ตลอดเวลา รวมทั้งมีความว่องไวในการหลบหนีนักล่า และความรวดเร็วในการค้นหาของจากหีบอีกด้วย คนที่สี่ การ์เดนเนอร์ เอมมา วูดส์ เนื่องจากนางใช้ชีวิตอย่างชาวสวนจึงได้มีความช่ำชองในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ กล่องเครื่องมือของเธอนั้นสามารถทำลายเก้าอี้จรวดของฆาตกรได้ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มความลำบากให้แก่ฆาตกรในการฆ่า Survivor เป็นอย่างมาก ผู้รอดชีวิต สี่ คนที่ว่ามานี้เป็นตัวละครที่เปิดให้ผู้ชมได้เล่นฟรีทุกวันนะครับ ส่วนผู้รอดชีวิตคนอื่นที่กำลังจะกล่าวถึง จะถูกนำมาให้เพื่อนๆได้เล่นหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปวันละหนึ่งตัวละคร แต่สามารถจ่ายเงินแลกเพื่อซื้อมาเล่นเป็นการถาวรได้นะครับ คนที่ห้า Coordinator หรือทหารหญิงสุดแกร่งนามว่ามาธา เบแฮมฟิลด์ ความแข็งแกร่งจากการฝึกทหารที่ผ่านมาของเธอทำให้เธอสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างรวดเร็ว แถมเธอยังมีทีเด็ดซึ่งก็คือปืนพลุที่เธอพกมา ที่จะทำให้ฆาตกรหยุดชะงักได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่ทว่ามีนัดเดียวนะจ๊ะ จะใช้ตอนไหนก็คิดดีๆนะ ผู้รอดชีวิตคนที่หก Mechanic เทรซี่ เลสนิก ช่างสาวผู้มีความช่ำชองด้านเครื่องกล เธอมีหุ่นยนต์รับใช้ที่สามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทคอนโทรล ซึ่งทำได้แทบทุกอย่างที่ Survivor คนหนึ่งทำได้ มีความเร็วในการ decode เครื่องถอดรหัสมากกว่าตัวละครอื่น แต่ทว่าต้องแลกมาด้วยร่างกายที่อ่อนแอเนื่องจากอยู่ในแลบนานจนเกินไป ซึ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้ช้ากว่าคนอื่น คนที่เจ็ด วิลเลียม เอลิส นักรักบี้สุดเข้ม ผู้แกร่งพอที่จะท้าทายฆาตกรได้ เขาสามารถพุ่งชนฆาตกรกับกำแพง ซึ่งจะทำให้ฆาตกรหยุดชะงัก แต่การควบคุมขอบอกก่อนนะครับว่ายากพอสมควรต้องใช้การฝึกในระดับหนึ่ง แต่วิลเลียมนั้นดันมีจุดอ่อนด้านการถอดรหัสเนื่องจากความงุ่มง่ามของเขา เซอร์เวียส ลีลอย นักมายากลจากลอนดอน มีความสามารถในการพากภาพลวงตาและหายตัวด้วยไม้กายสิทธิ์ของเขา ซึ่งใช้ได้ดีในการหลอกลวงฆาตกรให้สับสนในขณะไล่ล่า ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเขาคือ ถ้าเขาถูกนำไปนั่งเก้าอี้ เพื่อนที่มาช่วยเหลือเขาต้องเสียเวลาในการปลดเขาออกมาเป็นเท่าตัวจากปกตินั่นเอง เคิร์ตแฟรงค์ The Explorer นักสำรวจแห่ง Identity V ด้วยหนังสือแห่งตำนานกาลิเวอร์ทำให้เขาได้รับพรในการหดและขยายตัวได้ดั่งแอนท์แมนในจักรวาลมาเวลเลยทีเดียว อดีตทหารรับจ้างนามเนียฟสวีดาจากบริษัท East Indian Company ผู้มองหาความตื่นเต้นในสมัยที่เขายังเป็นทหารอีกครั้ง เขาจึงได้มาร่วมเกมสุดอันตรายนี้ ความสามารถของเขาคือการเด้งกับกำแพงด้วยอุปกรณ์พิเศษที่ข้อศอก เป็นการเพิ่มระยะห่างในระหว่างการไล่ล่าได้เป็นอย่างดี ข้อเสียก็คือการ decode ได้ช้า และใช้เวลาการรักษานานขึ้นเท่านั้นเอง My Eyes หญิงสาวตาบอด ผู้ไม่รู้ว่าตนเองเข้ามาอยู่ในการไล่ล่านี้ได้อย่างไร เธอจำเป็นต้องใช้ไม้เท้าของเธอในการนำทางและระบุตำแหน่งของฆาตกรและเพื่อนร่วมทีม ด้วยร่างกายที่อ่อนแอ เธอจึงก้าวข้ามสิ่งกีดขวางได้ช้า แต่ทว่ามีความสามารถในการถอดรหัสได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ คนสุดท้ายสุดพิเศษของเรา ซึ่งเป็นตัวละครฟรีอีกคนหนึ่ง นอกจากทั้งสี่คนแรกที่ได้กล่าวไป ลัคกี้กายตามชื่อเลยครับ เขาไม่ใช่พกอะไรมาเลยนอกจากดวงจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือความสามารถพิเศษต่างๆ ถ้าคุณต้องการทดสอบฝีมือและดวงของคุณว่าแน่แค่ไหน เลือกเขาเข้าเกมได้เลย ส่วนผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่ทางผู้พัฒนาเกมจะนำมาให้เพื่อนๆได้เล่น ผมจะนำมารีวิวอีก